มีในภัตตาคารชั้นหรูนะคะ
พุ่นน่ะ
อาหารชนิดนี้น่ะ
หมู่ให้ห่อเด้อจ้ะเด้อยายบ่ได้อยู่เฮือนเด้อค่ะมื้อนี้ มาหาหมู่มาห่อข้าวต้ม สามสิบสี่สิบโลพุ่นละจ้าอ้าวขอบคุณหลายๆจ้า บ่เอ้ยบ่เป็นศูนย์ละบ่นี่
ดูมาฮอดละสิดูแบบเป็นเป็นไข่พอกตับ
เห็นว่ามาฮอดแล้วเนาะนี่เนาะเว้า
ไขมันพอกตับ
โอ
ก็ชูนเธอเป็นไขมันพอกตับ
้ยโอ้ยสวัสดีจ้าท่านผู้คนเด้อ
เอาเอา
แซ่บได้
เอาแต่ เอาแต่อะไรนะ
เขาอีหยังก่อเขากำใส่เขาห้างพุ่นเด้จ้าเพราะว่าฮออยู่ศูนย์ธรณีทำบัดนี้ กับเขาห้าง
โอ้ยกระต้มจะมันสุกคนแล้วเนาะ
ต้มกะ
มันบ่แข็งบ่เขากำน่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
เธอกับเธอกับซีมเบิ่งแล้วเนาะ
บ่ข้าวกำอ่อนข้าวเหนียวได้
อืม หมูแล้วเอายางหาดไว้ใหายนะคะโพนนะ หมูละหนึ่งกอยไว้ให้ยายกินเมิดเป็นกะละมังแล้วค่ะห่อ
ไอ้ไอ้ใหม่ก็ให้มันเมื่อต้มเพื่อให้มันเอามัดไปตอกมัดเออ
เออแม่นหอมัดไว้ไปไว้แล้วก็เมื่อหาตอกมัดเอา
เออเมื่อหา
โอ
เองมัน้แซ่
ยสะเอือนสะออนบ่มีดอกเด้อ
เอาแล้วแต่
ไปพากันห้ามือแรงไอ้แซวเด้อ
ขี่รถไปเอา
เพื่อน
กินแม่หมักกล้วย
เป็นกำลังใจ
เอาบะเนี่ย
อ่า
พอใจบ่บะเนี่ย
ขอบคุณค่
อืม
รวดเร็ว
ะ
รวดเร็วทันใจ
ขอบคุณ ระดับผอเพิ่นก็ได้
บ้านนี้อยากให้ซิมเบิ่งในของห้างเนี่ย
โอ้ยนี่เขาห้างบ่
อ่อนอ่อนอ่อนอ่ะซิมดู
เขาห้างที่เพิ่นหนึ่งแล้วเด้อจินจ้าเพื่อนๆจ้า
แม่น ข้าวห้างเพื่อสุขภาพ
ทำ
เออกันมามัด
ฝนดีอลีฝนดีอลี บ้านใดก็ได้ปีนี้นะ
ไอ้ย้ำ
ฝนเพิ่น จะค่อยอดเอาดอกมือไม้นะ เอาเอาฮอฮอฮอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยฝนมีแต่ระดับคุณนายตัวนี้ จะค่อยอดเอาดอกมือไม้นะ เอาเอาฮอฮอฮอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยฝนมีแต่ระดับคุณนายตัวนี้เด้อตาซีดเด้อ ห่อข้าวต้ม
อืมให้กับแป้งเดี๋ยวเมื่อตากต้มเลยแหละ
ไปต้มสู้กินเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาเพื่อนยาย กินเป็นกะละมังเลยนะ
หนึ่งก้อยนะเคยกินอยู่บ่จ้า
เพื่อนมาเอากะละมังนะที่ไผ่กิน
จ้าคุณสบายทิพย์จ้าหลายๆ
นี่อื่นเห็ดใหม่เขา
ที่ให้รักมาอุ้มชู เป็นหมู่เป็นพวกกัน ค่ะ <laughs> สุดท้ายหรือบ่นะสุดท้ายละบ่
อันนี้มันบ่มีคู่
<laughs> โอ้ยหาครูให้เด้อผอ
หาคู่
รักทุกคนค่ะขอให้ปังๆเนาะยอดวิวหลักล้านเนาะจะได้สร้างเขาบ่ได้
เอาซ่อนให้น้อง
โอ้กระยาดังแววเมื่อเช้าไปทำงาน
บ่มันเป็นคู่
ฝนเศร้าแล้วจ้าฝนเศร้าแล้วบัดนี้พวก
บ่มันบ่ได้อันนั้นมันบ่ได้อัน
เมาอะไรไม่รู้ เมากอยบ้า
เมากอยหรือเปล่าเนาะ โอ้ยผุนสิบ่ให้ภาพ อันนี้จังไหนบ่นิ่งพุ่นน่ะกอ
อ้างแต่โกย
นี่เพลงจบดีเฮาไม้แล้วล่ะไม
อีหมู
อ้ายแม่นแล้วแม่
้ อยากยังกันกิน
จบอีหลีเพื่อนสาวก็ได้อันนี้ก็ระดับพออพอ
บนนั้นนี่เห็นระบอเห็นเจ้าของระบอ
กินหวานมันเค็มด้วยนะจ๊ะ
ต้องลดพฤติกรรมการกินด้วย
จ้าห่อเพื่อสุคนละจ้ายายกับบ่เคยห่อดอกสูตรนี่
ถ้าบ่ถ้าบ่อันนั้นอีกมื้ออื่นมาห่ออีกได้รอบนึงน้อย
เป็นตาแซ่บอยู่ดอก อ้าหนอสัวมาค่ะน้ำมันใจมาสู่
มื้ออื่น
อย่าง
ได้บ่มีตอกนี่ ฝนก็ตกห้ำนี่
มันมีขอตอกเลย
ฝนก็ตกเพราะฝนนี่พวก
จะมีเรากำลังเห็ดข้าวต้มอยู่
โอ้ย
กินเป็นกระมัง
โอ้ย อ้าอีหลีจะเอาลงหรอบ่นะ
กินเป็นกระมังเลยค่ะเราขนาดนั้น
โพดเอาก็กินอีหลีนี่ผู้ผู้แซ่บเนาะจ้ะหนึ่งไม้มาแล้วย่ายไม้มาแล้วเสียงแซวๆเด้อ มาเด้อมากินหนึ่งกอยย่ายพุ่นหมด
มันกระมัง
บาทหนึ่งแล้วยายแทนฮะ อ
กินเป็นกระมังเลย
ข้าวกล้ำกับข้าวเจ้า
ืม
บังดูลงเมื่อกี้นี่คนดูหกสิบสองแล้วกินเป็นกระมังอันนี้
ข้าวกล้ำเสียยัง
อื
ค่ะหกสิบสองแล้วหนู
ม
ก่อนที่เมื่อกระต้มก่อนแล้วเลยถามนี่กระดังไฟต้ม
ลงได้เลยเหรอ
ฮะ
เอาบอกแป๊บเดียว
ไปแล้วเอาไปต้มไปต้มมันโลด
อืม
ห่อ
ไอ้ไอ้หมายก็ให้มันเมื่อต้มเพื่อให้มันเอามัดไว้ตอกมัดเออ
เออแม่นห่อมัดไว้ไปเลยแล้วก็เมื่อหาตอกมัดเอา
เออเมื่อหา
โอ
เองมัน้แค่
ยสะเอือนสะออนบ่มีดอกเด้อ
เอาแล้วแต่
กระทะกระทะมือแรงไอ้แซวเด้อ
ขี่รถไปเอา
อืม
ข้าวเหนียวหาง
อ่อนมันบอกหอม
อ่อนอืมหอม โอ้ยเป็นแนวแสบๆ
มีประโยชน์มีประโยชน์
ที่บ่ให้เจริญอาหารบ่
เด้อนี่เอานี่เอามือนึงนี่กันเด้อนี่นะเดี๋ยวสิหาว่าเฮาอัน
ของดีมีประโยชน์
โหดแล้วมีแต่เพื่อนสาว โอ้ยผู้ใดก็เชิญตะเข่ากล้องนะคือกันอันนี้
ธรรมเนียมประเพณี
อ่าจ้ะเฮ็ดตามธรรมเนียมประเพณีเพิ่นละบุญหยังก็เฮ้อ
บ้านเฮา
ฮะบุญข้าวสากบ่ สวัสดีค่ะยายต้อมยายไม้มาห่อข้าวต้มจ้า
เออเอานี่ให้ยายหมายเมื่อต้มนี่เมื่อมัดเอานี่เห็นบ่เนี่ย
พวก โอ้ยผ้าบัดนี้ผ้าคือดเราเป็นอยู่ไหมมันแก่ ยายน้อยบอกยายซิดอันเราตอกแช่น้ำไว้มัดข้าวต้มเด้อนี่นะ
กินแล้วสมอยากนั้น
เย้เย้เย้เราตอกมัดข้าวต้ม <laughs> ฝนก็ตกพ่อฝนบาดนี้
ถ้าไปเรื่อย
โอ้ยเย็นจุไปยายมาก็ได้จ้า
เราซื้อมันเราซื้อมันให้ เอ ไอ นะมันได้ยินแล้วมันก็ให้คะแนนนะ
เอไอก็ได้ เอ ไอ ก็ได้สงสารคุณยายๆเนี่ยเนาะจ้าเนาะ
ภาค เอไอแน่วันนี้เออ เอ ไอจ้า
หมูเราเอายางหาดไว้หายเนาะค่ะโพนนะ หมูละหนึ่งกอยไว้ให้ยายกินเมดเป็นกะละมังแล้วค่ะ สวัสดีค่ะยายต้อมยายไม้มาห่อข้าวต้มจ้า
เออเอานี่ให้ยายหมายเมื่อต้มนี่เมื่อมัดเอานี่เห็นบ่เนี่ย
พวก โอ้ยผ้าบัดนี้ผ้าคือดเอามาใส่ห่อเข่าน้ำเนาะ
อื่นเอาของมา
ผลเขาก็ได้อันนี้ข้าวต้มขึ้นเมื่อมาแลกกันกินเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งรุ่น เบิ่งรุ่นหมูสิอยากกินนำ
ได้บักพัก
ดูให้ยอดดูนะหนึ่งก้อยนั้นได้แค่ร้อยสามสิบสองเองทั้งหมดแล้วเนี่ยห้าร้อยอีกแป๊บเดียวนี่แหละ
โหดแหละ จ้า ห่อข้าวต้มบุญยังนี่ก็เฮ้ยายก็ลืมแล้ว
นิดฝาปิดมัน
จ้ะ จะทำให้ดูจ้ะ
ถ้าโบรักยายหมายก็ไม่ได้ทำให้หรอกนี่ทำให้โดยคุณนายแววนี่
จ้ะโอ้ยถ้ามารักทุกคนยายหมายก็ไม่มานะจ๊ะเนี่
ด่วนๆเลยเนี่ย
เออนี่ด่วนๆเลยเนี่ยนี่เพราะว่า
ย ได้บักเมาได้บักเขียบมาฝากหมูกับ
ค่าโซ่
ห่อแล้วก็ห่อแล้วก็งุ้มงุ้มไปเลย
เขาที่ว่าอัน
ยายมาห่อข้าวต้มได้จ้ะทำบุญเนาะแต่ระดับ
บอกเออ
มันหักเลยแหละ
พอเขตพุ่นเน่นี่ก็ได้โอ้ยผัว ข้าวต้มที่สิแซ่บสิหวาน
เกลือมันตี
อันนี้กับผู้ระดับพอสดสด
นี่อัน อันนี้ท่าตอกเด้อแต่ไม่ได้ต้มแบบนี้เด้อ
ผมมีตอกว่าสั้นโอ้ยจะ
บ่มีตอก
เดี๋ยวเด้อ
เป็นอึดเนาะหา
แล้วยัง
หมายความว่า
ตอกยากขนาด
เราไปหาตอกเอาข้างหน้า
กินเป็นกำมังนี่มีคนดูไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยเฮ็ดบาปเลยยายบาทนี่มาเฮ็ดเลี้ยวแหงมีแต่แนวอยู่แนวกินบาทนี่
เก่งแท้
จะได้งดราคา งดกินข้าวเหนียว หยุดได้เวลาทำการทำงานเลยได้บาทนี่นี่
ได้แล้ว
เอาอยู่ว่าออกสื่อว่าออก
ก็ได้บ่แม่นสิเข้างานอยู่บ่เฮ้ย
ว่าออกสื่อ
ฮะว้าย
อัดออก
มีอะไรดีก็ออกไปเลยแหละเนาะไปดอกเฮ้ยบายแล้ว
เอาได้ เอาหมักเอา
ไปบ่ได้บ่เฮ้ย
เดี๋ยวมีคู่มันอีกเรื่องเฮ้ยเดี่ยวเลยตัวนี้
อืม ค่ะสวัสดีจ้าผู้คุณอำนวยกับเส้นเขากล่องหน่อย
ไม่ได้ดอกมันเลี้ยว
เดี๋ยวอีกนิดเดียวเอาเอาอีกซ่อน
เพิ่นว่า
เด้อนี่นะเดี๋ยวสิหาว่าเฮาอัน
โหดแล้วมีแต่เพื่อนสาว โอ้ยผู้ใดก็เชิญตะเขากล้องนะชมเขามาให้กำลังใจยายล่ะล่ะยายมาห่อข้าวต้ม
เดี๋ยวมันยังจะได้ดูแลมันอยู่ แต่มันปวดขึ้นมา
โอ้ยคุณเพชรตะวันชชมเขามาให้กำลังใจยายล่ะล่ะยายมาห่อข้าวต้ม
มันยังจะได้ดูแลมันอยู่ แต่มันปวดขึ้นมา
โอ้ยคุณเพชรตะวันชะทำหรือเป็นเพิ่นใส่ซื้อมือถือใหม่บุนี่
หาเพิ่มมาจากมือมือเฮาเป็นมือ
เออ
เพื่อสิได้เงินพ่อใหญ่มากเสือเบิ่งเอาเนาะ
ได้เบอร์เทศบาลแล้วทีนี้
จักเสียนได้สิพิการแน่บุยายมาแล้วยายหมายมาแล้วเสียงแซวๆเด้อ มาเด้อมากินหนึ่งกอยยายพุ่นหมดบาทหนึ่งแล้วยายโหดแล้ว
ให้เพื่อนยายเอาให้ยายหมายมือแล้วก็แล้วก็เอาตอกมัดเอาเด้อ
อื
มันแล้วค่อยต้ม
แล้ว
ม
เด้อ
ค่อยต้มอันนี้ไม่มีตอก
เห็นเห็นน้ำท่วมได้ต้ม
อื ม
ต้มน้ำ
คนเด้อ
เอาเอา
แซ่บได้
เอาแต่ เอาแต่อะไรนะ
เขาอีหยังก่อเขากำใส่เขาห้างพุ่นเด้จ้าเพราะว่าฮออยู่ศูนย์ธรณีเฮานี่ล่ะ
เพราะเพราะมันเต็มของเราก็เคยเป็นเปิดไม่ได้
บ่มันเข้าไม่ได้นะคะกล้องยายหมายนะเห็นไหมเนี่ย ไม่รู้อะไรมันเป็นอะไรไม่รู้โอ้ย บาดเลยยายบาทนี่มาเฮ็ดเลี้ยวแหงมีแต่แนวอยู่แนวกินบาทนี่
เก่งแท้
จะได้งดราคา งดกินข้าวเหนียว เดี๋ยวทอดสด
นี่อัน อันนี้ท่าตอกเด้อแต่ไม่ได้ต้มแบบนี้เด้อ
ผมมีตอกว่าสั้นโอ้ยจะ
บ่มีตอก
เดี๋ยวเด้อ
เป็นอึดเนาะหา
แล้วยัง
หมายความว่า
ตอกยากขนาด
เราไปหาตอกเอาข้างหน้า
กินเป็นกำมังนี่มีคนดูไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยเฮ็ดบาปนี่หมูก็เฮ็ดไห้เด้อจ้ะนี่
จ้า
เป็นหนึ่งไส้กอยโอ้ย
ผ่าให้เลย ไปเปิดใส่
เอาห่อเสร็จแล้วบัดนี้ยายน้อยเอ้ยหาเฮ็ดตอกไว้จะคอยอดเอาดอกมือไม้นะ เอาเอาห่อห่อห่อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยคุณมีแต่ระดับคุณนายตัวนี้ห่อข้าวต้มเด้อ
ต้มมาเห็ดบุญได้ไหม
ห่อไปทำบุญเด้อนี่เด้อเด้อเด้อผู้คุณนายแววก็ได้
พ่อไปแบบนี้ ได้ไม้มาแล้วเมาอะไรไม่รู้เมากอยบ้า
เมากอยหรือเปล่าเนาะโอ้ยผุนสิบ่ให้ภาพ อันนี้จังไหนบ่นิ่งพุ่นน่ะกอย
อ้างแต่โกย มัดไว้ทาตอก
ปวดเฮ็ดบาปสาวโสดเนาะ
ตอก
เอาจองมาถึง
สู สิได้ไปหาเอาตอกทั้งหน้าติ
ให้โชคดีเฮาไม้แล้วล่ะไม
อ่า อ้ายแม่นแล้วแม่
้ อยากยังกันกิน
จบอีหลีเพื่อนสาวก็ได้อันนี้ก็ระดับพออพอ
บนนี้เห็นระบอเห็นเจ้าของระบอ
จะคอยอดเอาดอกมือไม้นะ เอาเอาห่อห่อห่อ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยคุณมีแต่ระดับคุณนายตัวนี้
เพิ่นเกิดเพิ่นปล่อยมาแล้ว
คือมันสิกินนี่นะนี่นะนะเป็นตา
เพิ่นมีลูก
อ่า
แซ่บแท้
มีหลานลงไป
ทุเรศเจ้าของมาก
มาได้กิน
โอ้ยเจะเลิศอาหารยายกระไรมื้อเช้าไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ไปต้มเอาอีกด้วยนะจ๊ะพรุ่งนี้ค่ะ
มันขม ไม่ดีหรอกต้มใส่ยางไม่ดี
นี่
บัดนี้บัดบัดเพิ่นต้มแล้วเพิ่นก็เอาใส่ตู้เย็น
ต้มโดนอยู่บ่นี่เขากำหูตาก็ฟ้าฟัง <laughs> เขาไปเยี่ยมไปทักทายหมูก็ได้ โอ้ยอดหลับอดนอนยายก็ได้ยายอืด
โอ้ย ไล่สดผู้ใด
เอาอีหยังลงอีหยังลงโอ้ยสัวสิ
ตาย
โพดได้นะเป็นเครื่องชั่วโมงจ้า
ได้งูงูบลาด
ยายต้องได้ไป
งูมันกินเป็นกะละมังเลยนะ
หนึ่งก้อยนะเคยกินอยู่บ่จ้า
เพื่อนมาเอากะละมังนะให้
บ่มี
จ้าคุณสบายทิพย์จ้าก้อยห่อนๆใส่ฟักทอง
ไหนกิน
มันน่ารักเลยเนาะอันนี้
ขูดบักพร้าวอันนี้ใส่ไหมค่ะอุ้ยเพื่อนเพื่อนก็จะเอามาแตะใส่อยู่ในสวนนี่บ่
มะพร้าวก็ทึกๆค่ะพูดด้วยชาวทึกๆ
ขูดใจน้ำตาลใส่จักหน้อยเอาเกลือใส่จักหน้อยโอ้
ขูดเรียกเอาทึก ก็รีวิวกิน
เออ
รีวิวกินก็ใส่น้ำตาล้ใส่
โห โอ ยเห็ดปันห่อสุ่ม โอ้ย
มัดฝายทาตอก
ปวดเห็ดบาปสาว
ตอก